วันนี้ที่โรงงาน J&B สมุทรสาครนะคะ อยู่ระหว่างการเตรียมขนย้ายกากแคดเมียมล็อตที่ 2 ค่ะ จะออกเดินทางจากจังหวัดสมุทรสาครในช่วงเย็นๆค่ำๆของวันนี้นะคะ เพิ่มเติมเพื่อไปสู่ปลายทางที่จังหวัดตากค่ะ หลังจากได้เคลื่อนย้ายไปแล้วล็อตแรกนะคะ 29 เมษายนค่ะ สำหรับการขนย้ายวันนี้นะคะ ได้ใช้รถบรรทุกแบบเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะจำนวน 8 คัน เข้าไปในพื้นที่โรงงาน J&B ค่ะ โดยการขนย้ายวันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ที่มีการขนแคดเมียม เตรียมออกจากโรงงาน ที่สมุทรสาครค่ะ จากครั้งแรกเนี่ยก็คือขนย้ายกันไปเมื่อ 29 เมษายนที่ผ่านมา มีจำนวนมากกว่า 112 ตันนะคะ แต่ว่าก็ต้องไปหยุดชะงักลง เพราะว่าเกิดปัญหาระหว่างการขนย้ายที่ปลายทางจังหวัดตากในล็อตแรก ซึ่งก็เพิ่งจะเรียบร้อยกันเมื่อวานนี้เองนะคะ โดยช่วงครึ่งเช้าวันนี้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้ทยอยขนกากแคดเมียมที่บรรจุบิ๊กแบ็กก็ต้องมีการซ้อนถุงเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อลดความเสี่ยงในการถุงแตกแล้วก็ในระหว่างของการเดินทางไกลกว่า 400 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ช่วง 10 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ ทางนายอธิทัศน์วสีโนนอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ หรือว่ากพร.ก็ลงพื้นที่มาภายในโรงงานนะคะ พร้อมนายพุทธิกร อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร และคณะค่ะมาติดตามดูขั้นตอนการขนย้ายกากแคดเมียมนะคะ ซึ่งก็บอกค่ะว่าจะล้อหมุนได้จริงๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณสัก 5 โมงเย็นหรือว่าช่วงค่ำวันนี้นะคะ วันนี้มีการปรับรูปแบบก็คือจากเดิมเนี่ยใช้รถบรรทุกนะคะ เปิดข้าง 4 คัน วันนี้เป็นแบบรูปแบบตู้คอนเทนเนอร์ 8 คันค่ะ ช่วงครึ่งเช้าเนี่ยค่ะสามารถนำบิ๊กแบ็กขึ้นรถบรรทุกเสร็จได้แล้วจำนวน 2 คันนะคะ เหลืออีก 6 คันค่ะ ก็คาดว่าจะทำกันตลอดในช่วงครึ่งบ่ายวันนี้ค่ะ โดยพื้นที่นั้นก็ยังเดินทางไปที่ปลายทางจังหวัดตากอยู่นะคะ นี่ก็ถือว่ายังคงเป็นบิ๊กแบ็กของกลางที่ทางเจ้าหน้าที่จากทางคณะทำงานร่วมที่กระทรวงอุตสาหกรรมตั้งขึ้นนั้นก็เข้ามาดำเนินการนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนต่างๆนั้นก็มีเจ้าหน้าที่คอยติดตามอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ก็วันนี้หลังจากที่ทางพื้นที่ปลายทางที่จังหวัดตากสามารถนำถุงกากตะกอนแคดเมียมลงได้แล้วนะครับ เราก็เดินตามแผนต่อนะครับ เป็นรถที่มีตู้คอนเทนเนอร์วางนะครับ วันนี้ก็มาเริ่ม ทดลองแบบนั้นนะครับ ก็ดูก็จะต้องเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ารูปแบบไหนเนี่ยมันสะดวกรวดเร็ว สามารถปฏิบัติงานได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามีข้อจำกัดหลายเรื่องนะครับ วันนี้ก็ตามแผนที่วางไว้ก็ คิดว่าจะสามารถขนส่งได้ประมาณ 8 คันนะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ในการขนรถถัดๆไปหรือว่าทุกวันต่อๆไปเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับที่จะใช้เป็นลักษณะของรถคอนเทนเนอร์ทั้งหมดครับ
ค่ะ น้ำหนักวันนี้ที่จะขนออกกันไปประเมินตามแผนแล้วประมาณสักเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นต่อคันเนี่ยประมาณ 18 ถุง นะครับ 18 ถุงก็ประมาณสักเกือบ30 ตัน 25-30 ตันนะครับ 8 คัน ก็ประมาณ 240-250 ตันนะครับ ก็ลักษณะ จำนวนปริมาณหรือว่าน้ำหนักที่ขนก็จะใกล้เคียงกับล็อตแรกที่เดินทางไปครับ
ค่ะตามกำหนดการน่าจะล้อหมุนกันได้เมื่อไหร่คะวันนี้
ก็
ประมาณสัก 5 โมงเย็น
ประมาณสัก 5 โมงเย็น
ก็ประมาณ 5 โมงเย็น ยังแบบนำขบวนรูปแบบยังเหมือนเดิมไหมคะ
ครับ
ปตสยังอยู่ไหมคะ
ก็เป็นตำรวจนำทางครับก็ได้ความรู้เคราะห์จากทางตำรวจครับ